ปัญหามลพิษทางอากาศ สาเหตุปัญหาการเกิดมลพิษทางอากาศ ควันและก๊าซพิษจากโรงงาน โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษไฟฟ้าเกิดการเผาไหม้สารอินทรีย์ มลพิษจากโรงงานส่งผลกระทบทั้งต่อสุขภาพมนุษย์สุขภาพของสิ่งแวดล้อม การคมนาคมขนส่งและรถติดแออัด รถยนต์เป็นแหล่งก่อปัญหามากที่สุด มลพิษจากรถยนต์ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเช่นโรคระบบทางเดินหายใจ เศษอาหารอยู่บนพื้นและขยะมูลฝอย เป็นแหล่งหมักหมมของสิ่งปฏิกูล และผลกระทบต่อระบบนิเวศจากการปนเปื้อนในดินน้ำอากาศ รวมถึงสร้างความเสียหายต่อความสวยงามของสิ่งแวดล้อม ภูเขาไฟระเบิด ส่งผลกระทบค่อนข้างน้อย เพราะเกิดเองตามธรรมชาติ ภูเขาไฟระเบิดก่อผลเสียร้ายแรงหลายด้านทั้งภัยพิบัติแก่ชีวิตและทรัพย์สินแต่มักส่งผลน้อย เพราะภูเขาไฟบางพื้นที่ดับสนิทไปหลายร้อยปีแล้ว การเผาขยะ เป็นสาเหตุหลักของการเกิดมลพิษทางอากาศ นอกจากนี้ยังทำลายดินทำลายระบบนิเวศทำให้ทรัพยากรเสื่อมโทรม